เว่ยเจ๋อหมิงประกบสวี่เจียฉีส่งซีรีส์จีนแนวโรแมนติกคอมเมดี้กระแสดีคีตาพานพบ Echo of Her Voice คอซีรีส์จีนแนวโรแมนติกคอมเมดี้ไม่ควรพลาดอีกิยี่ไอฉีอี้เจ้าตลาดซีรีส์จีนขอส่งมอบคอนเทนต์คุณภาพส่งตรงถึงหน้าจอกับซีรีส์เรื่องคีตาพานพบ Echo of Her Voice นำแสดงโดยสองนักแสดงระดับแม่เหล็กของวงการ เว่ยเจ๋อหมิงสวี่เจียฉี ที่เรียกว่าตอนนี้ดำเนินมาใกล้ถึงครึ่งทาง ความสนุกความคอมเมดี้ก็ยิ่งเข้มข้นขึ้นทวีคูณ อีกทั้งยังได้รับคำชื่นชมอย่างถล่มทลาย แฟนๆ ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า เว่ยเจ๋อหมิงกับบทบาทอวินมู่คือที่สุด ขอชื่นชมพล็อตเรื่องนักแสดงทีมงานที่ตั้งใจทำซีรีส์ดีๆ แบบนี้ให้ได้รับชม ดูแล้วหายเครียดเป็นปลิดทิ้ง จนสามารถเข้าไปอยู่ในซีรีส์ในดวงใจของใครหลายๆ คน คีตาพานพบ Echo of Her Voice ถือเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่แฟนๆ จับตามองเนื่องจากเป็นการโคจรมาร่วมงานกันของสองพระนางชื่อดังแห่งยุค เว่ยเจ๋อหมิง ที่ได้ฝากผลงานครบทุกรสชาติไม่ว่าจะเป็นต่งต่งเอิ้นยอดนักบริการ Hello I'm at Your Service รักนี้ไม่ลืมเลือนที่ได้มาร่วมงานกับสวี่เจียฉี นางเอกมากความสามารถจากซีรีส์บุปผาผลิรัก The Flower Are Blooming อีกทั้งยังได้ทีม แสดงมากฝีมือสุดคับคั่งอาทิ อูซีเจ๋อ จางเย่ หวงโหย่วหมิง หลู่จ้าหวา และสวีฟังโจแฟนๆ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง คีตาพานพบ Echo of Her Voice บอกเล่าเรื่องราวของอวินมู่ รับบทโดยเว่ยเจ๋อหมิง ชายหนุ่มรูปงามผู้หลงไหลในเสียงดนตรี เขาได้ออกเดินทางไปตามเมืองต่างๆ เพื่อตามหานักสังคีตมาอยู่ในวงเดียวกัน จนได้บังเอิญได้พบกับซูรั่วเฟย รับบทโดยสวี่เจียฉี หญิงสาวผู้มีพรสวรรค์ในการตีกลอง การเจอกันของพวกเขาทั้งคู่ทำให้เกิดเรื่องราวต่างๆ มากมาย ที่ชะตาของพวกเขาทั้งคู่ต่อจากนี้ จะเปลี่ยนแปลงไปตลอดการติดตามรับชม คีตาพานพบ Echo of Her Voice ได้ทุกวันเวลา สิบแปด นาฬิกาบนแอป iQIYI iQIYI และเว็บ ไอ คิว ดอท คอม สิทธิพิเศษสำหรับสมาชิก iQIYI วี ไอ พี Premium รับชมคอนเทนต์แบบขั้นสุดด้วยภาพคมชัดแบบ สี่ เค ชัดทะลุจอพร้อมด้วยระบบเสียงแบบ Dolby Atmos เสมือนดูในโรงภาพยนตร์สามารถแชร์ให้ครอบครัวเพื่อนคนรู้ใจได้ถึง สี่ อุปกรณ์แบบไม่มีสะดุดและสามารถ ดาวน์โหลดเพื่อดูแบบออฟไลน์ไม่มีโฆษณาคั่น เดือนแรกเพียง เจ็ดสิบเก้า บาท เดือนต่อไปราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนเท่านั้น ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่านอุปกรณ์เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตทั้งสมาร์ทโฟน และแท็บเล็ตได้ใน App Store และ Google Play กดดาวน์โหลดฟรี เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ไอ ดอท คิวี ดอท เน็ต สแลช เอฟ สามสิบสี่ คาร์ด ขีด บี เจ็ด อัปเดตและติดตามความเคลื่อนไหวสาระบันเทิงยอดนิยมแห่งเอเชียได้ทาง Facebook Fanpage ไอ จี iQIYI Thailand Twitter แอท iQIYI Thailand YouTube iQIYI Thailand